โครงการหรือว่าทุนที่จะพูดในวันนี้นะครับ มันค่อนข้างที่จะจำกัดคุณสมบัติของผู้ขอรับทุน หรือว่าตัวน้องๆเองนะครับ ในด้านของทุนทรัพย์ หรือว่าแม้แต่ในด้านของด้านพื้นที่นะครับเชนก็เลยกลัวว่ากลุ่มเป้าหมายนะครับ หรือผู้ขอรับทุนของโครงการนี้เนี่ยเขาอาจจะไม่มีโอกาสที่จะได้ติดตามข่าวสารพวกนี้ด้วยซ้ำนะครับ ก็เพื่อเปิดโอกาสให้พวกเขาเนาะเชนก็เลยอยากจะขอร้องนะครับ ใครก็ตามที่รู้จักกับกลุ่มเป้าหมายที่จะพูดต่อไปในคลิปนี้นะครับ รวมไปถึงว่ามีกำลังในการประชาสัมพันธ์เนาะ ไม่จำเป็นต้องเป็นคลิปเชนก็ได้นะครับ พูดปากต่อปากก็ได้นะครับ ในการประชาสัมพันธ์นะครับ ก็เชนอยากจะขอความอนุเคราะห์นะครับ ช่วยกันร่วมมือแล้วก็ขอขอบคุณไว้ล่วงหน้าณที่นี้ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับพบกับเชนในช่อง Davinchain นะครับ วันนี้นะครับเชนจะพาทุกคนไปรู้จักกับโครงการโครงการหนึ่งนะครับที่มีมาได้สักพักหนึ่งแล้วแหละนะครับแล้วก็มีลักษณะที่คล้ายกับโครงการครูคืนถิ่นมากๆเลยนะครับมันก็คล้ายอ่ะแต่ก็แตกต่างกันเยอะเหมือนกันนะครับเรียกว่าเป็นแฝดคนละฝาแล้วกันครับกับโครงการครูรักถิ่นครับ โครงการครูรักถิ่นเนี่ยเป็นโครงการของกสศกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาครับซึ่งส่วนโครงการเนี่ยมีชื่อเต็มๆว่าขออนุญาตอ่านนะครับมันยาวมาก โครงการสร้างโอกาสทางการศึกษาสำหรับนักเรียนในพื้นที่ห่างไกล เป็นครูรุ่นใหม่เพื่อพัฒนาคุณภาพโรงเรียนของชุมชน นี่คือชื่อเต็มๆของโครงการครูรักถิ่นนั่นเองครับซึ่งโครงการครูรักถิ่นเนี่ยมีรายละเอียดเยอะมาก ทั้งในส่วนของผู้ขอรับทุน ในส่วนของโรงเรียนที่จะเข้าร่วม ในส่วนของสถาบันการศึกษาหรือมหาวิทยาลัยที่จะเข้าร่วมโครงการนี้นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเชนก็จะขออนุญาตนะครับพูดเฉพาะในส่วนของผู้ขอรับทุน หรือว่าในส่วนของน้องๆม.ปลายเท่านั้นเนาะ โอเคครับ ซึ่ง เป้าหมายหลักๆ หรือว่าวัตถุหลักๆ เป้าหมายหลักๆ หรือวัตถุประสงค์หลักๆของโครงการนี้นะครับ ก็คือเขาเนี่ยอยากให้เด็กนักเรียนที่ยากจนนะครับ แล้วมีศักยภาพนะครับ มีผลการเรียนที่ดีนะครับ มีจิตวิญญาณความเป็นครูนะครับ ได้เข้าไปเรียนในสถาบันที่สอนคนเป็นครูหรือว่าคณะศึกษาศาสตร์หรือครุศาสตร์นั่นแหละ แล้วออกไปนะครับ บรรจุในโรงเรียนพื้นที่ห่างไกลขนาดเล็กในระดับตำบลนะครับจำนวน 1,500 คนนะครับเป็นจำนวน 5 รุ่นนะครับ ก็แสดงว่าตกรุ่นละ 300 คนเนาะ โครงการนี้จะช่วยลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษารวมไปถึงนะครับยังส่งผลในการช่วยพัฒนาท้องถิ่นด้วยเนื่องจากมีจำนวนครูที่เพียงพอนะครับ ก็เนื่องจากว่าเราเนี่ยส่งครูนะครับไปสอนที่ท้องถิ่นของตนเองนะครับ จะคล้ายๆกับโครงการครูคืนถิ่นนั่นแหละ ซึ่งรุ่นที่1นะครับหรือว่ารุ่นปีการศึกษา 2563 เนาะก็ได้รับสมัครไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งตรงนี้ฉันก็ต้องขอโทษด้วยจริงๆนะครับที่ไม่ได้มาอัปเดตข่าวนะครับ เพราะว่าโครงการครูรักถิ่นเนี่ยมีตั้งแต่ช่วงประมาณกลางปีที่แล้วครับ แต่ว่าช่วงนั้นเนี่ยฉันไม่ได้มีโอกาสที่จะได้มาพูดอะไรแบบนี้นะครับ แต่ว่าทีนี้เนี่ยวันเวลามันเหมาะสมแล้วนะครับ มีโอกาสสักทีก็เลยได้ขอมาพูดแล้วก็ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับ ก็หวังว่าจะไม่พลาดโอกาสของใครหลายคนไปเนาะ ในส่วนของหลักสูตรแล้วก็สถาบันการศึกษาที่ผ่านการพิจารณาของโครงการนะครับ ในปี 2563 เนี่ยหรือว่าในรุ่นที่1นะฮะรุ่นที่แล้วเนาะเนื่องจากมี 5 รุ่นใช่ไหมรุ่นที่แล้วเนี่ยรุ่นที่1เนี่ยหลักสูตรที่ผ่านเนี่ยมีอยู่ 2 หลักสูตรด้วยกันนะครับก็คือหลักสูตรปฐมวัย แล้วก็หลักสูตรประถมศึกษานะครับ แสดงว่าตอนสมัครเนี่ยคนที่สมัครเนี่ยก็ต้องเลือกเหมือนกันว่าจะลงปฐมวัยคือสอนอนุบาล หรือว่าลงประถมศึกษาคือสอนเด็กประถมนั่นเองนะครับ ซึ่ง2หลักสูตรนี้เนี่ยก็ไม่ได้เปิดในทุกมหาวิทยาลัยนะ เช่น มหาลัยกเปิดสาขาปฐมวัย มหาลัยขอเปิดสาขาประถมศึกษาเนี่ยครับก็ต้องเลือกกันอีกทีหนึ่งซึ่งสำหรับปี 2563 เนี่ยสถาบันที่ผ่านการคัดเลือกนะครับมีอยู่ 11 สถาบันด้วยกัน หรือว่า 11 มหาวิทยาลัยเนาะก็ขออนุญาตอ่านเหมือนเดิมครับ <laughs> ก็คือจะมีนะครับม.ราชภัฏเชียงรายนะครับม.เชียงใหม่ม.ราชภัฏเชียงใหม่นะครับม.ราชภัฏกำแพงเพชรม.ราชภัฏพิบูลสงครามม.ราชภัฏเลย มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์นะครับม.ราชภัฏกาญจนบุรีนะครับม.ราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงม.ราชภัฏยะลา แล้วก็ม.ราชภัฏสุราษฎร์ธานีนะครับ ซึ่งแต่ละมหาลัยเนี่ยก็จะเปิดหลักสูตรไม่เหมือนกันเนาะก็แล้วแต่ว่าเขาจะเปิดหลักสูตรปฐมวัยหรือหลักสูตรประถมศึกษา ซึ่งรายละเอียดตรงนั้นเนี่ยก็จะอยู่ในประกาศด้านล่างที่ฉันจะแนบไปให้เหมือนเดิมนะครับ โอเคครับต่อไปมาถึงหัวข้อคุณสมบัติของผู้รับสมัครแล้วนะครับ น่าจะเป็นหัวข้อที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ ข้อ1นะครับต้องมีสัญชาติไทยครับ2นะครับจบชั้นม.6 หรือว่าเทียบเท่าในปีการศึกษานั้นๆนะครับ เช่นถ้าเป็นรุ่นที่1เนาะคือรุ่น 2563 ใช่ไหมก็ต้องจบปีการศึกษา 2562 อันนี้ไม่งงใช่ไหมมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเนาะ3นะครับเป็นนักเรียนยากจน ซึ่งนักเรียนยากจนในประกาศเนี่ยเขาบอกไว้ว่าเป็นนักเรียนนะครับที่อยู่ในครัวเรือนที่สมาชิกมีรายได้เฉลี่ยต่อคนไม่เกิน 3,000 บาทต่อเดือน หมายความว่าสมมติเราอยู่กับพ่อกับแม่เนาะพ่อเนี่ยก็ต้องมีเงินเดือนไม่เกิน 3,000 บาทต่อเดือน แม่ก็ต้องมีเงินเดือนไม่เกิน 3,000 บาทต่อเดือน อย่างเงี้ยถึงจะผ่านเกณฑ์ แล้วเขาวงเล็บไปด้วยว่ากรณีที่สมาชิกในครัวเรือนเนี่ยมีรายได้ที่ได้รับจากสมาชิกที่ไปทำงานที่อื่น ให้รวมมาไว้ด้วย หมายความว่าตอนนี้เกณฑ์พ่อโอเค เกณฑ์พ่อผ่าน แต่ว่าระหว่างเดือนเนี่ยพ่อก็ได้รับเงินจากสมาชิกของครอบครัวคนอื่นเนี่ยมาใช้เหมือนกันอาจจะได้รับเงินจากป้าอะไรเงี้ยแล้วพอมันมารวมกันแล้วมันเกิน 3,000 ไงครับก็ถือว่าพ่อเนี่ยก็ไม่ผ่านเกณฑ์แล้ว ก็กลายเป็นว่านักเรียนคนนี้ไม่ผ่านเกณฑ์ของนักเรียนยากจน4นะครับเป็นผู้ที่มีบิดาหรือว่ามารดา หรือว่าผู้ปกครองของผู้รับทุนนะครับ มีภูมิลำเนาอยู่ในเขตตำบล ซึ่งเป็นที่ตั้งของโรงเรียนพื้นที่ห่างไกล ที่ผู้รับทุนเนี่ยจะไปบรรจุและแต่งตั้งหลังสำเร็จการศึกษานะครับไม่น้อยกว่า 3 ปีติดต่อกัน ค่อนข้างที่จะเข้าใจยากนะครับ ก็คือว่าทางโครงการเนี่ยเขามีโรงเรียนมาให้อยู่แล้วว่าโรงเรียนที่จะมีการบรรจุเนี่ยเป็นโรงเรียนที่ห่างไกลเนี่ยมีโรงเรียนอะไรบ้าง ทีนี้นะครับ ทุกคนเนี่ยที่สนใจเนี่ยก็ต้องไปดูว่า โรงเรียนที่ผ่านการพิจารณาเนี่ยมีโรงเรียนในพื้นที่ตำบลของตนเองหรือเปล่า สมมติว่าโรงเรียนกเนี่ยอยู่ในตำบลขอ ซึ่งบ้านเชนเนี่ยเชนเป็นเด็กที่ยากจนเชนรู้สึกว่าคุณสมบัติทุกอย่างเชนเนี่ยผ่านละเชนก็ต้องไปดูว่าบ้านเชนเนี่ยบ้านของเด็กชายเชนเนี่ยอยู่ในตำบลของโรงเรียนกหรือเปล่า ซึ่งพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยเชนต้องอยู่ไม่ต่ำกว่า3ปีหมายความว่าเชนต้องอยู่ตรงนั้นมา3ปีหรือ4ปีหรือ5ปีหรือมากกว่านั้นถึงจะสามารถสมัครได้ไม่ใช่ว่าเชนเพิ่งย้ายบ้านเนี่ยมาอยู่ตรงเนี้ย1ปีอันเนี้ยสมัครไม่ได้ ซึ่งโรงเรียนที่ผ่านการพิจารณาของปี63นะครับก็เหมือนเดิมครับจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ ต่อไปข้อที่5นะครับมีเกรดเฉลี่ยสะสมนะครับ5เทอมนะครับ5เทอมเท่านั้นนะครับ 2.5 ขึ้นไปครับผม ต่อไปข้อที่6นะครับมีเจตคติที่ดีนะครับต่อวิชาชีพครูนะครับก็แน่นอนอยู่แล้วครับต่อไปเป็นครูก็ต้องมีทัศนคติที่ดีต่อวิชาชีพครูนะครับแล้วก็มีความประสงค์ที่อยากจะกลับไปพัฒนาท้องถิ่นของตัวเองนะครับไปเป็นครูในพื้นที่ที่ห่างไกลเนาะข้อที่7นะครับก็คือต้องมีประสบการณ์ในการทำกิจกรรมสร้างสรรค์เพื่อส่วนรวม8นะครับก็คือไม่มีพฤติกรรมที่จะส่อว่าเป็นอุปสรรคต่อการศึกษาในระหว่างรับทุน แล้วก็ข้อ9ครับข้อสุดท้ายก็คือไม่มีพฤติกรรมเสื่อมเสียหรือว่าเป็นข้อบกพร่องในศีลธรรมคุณงามความดีนะครับ เป็นคนดีเอาง่ายๆ <laughs> ซึ่งในส่วนของกิจกรรมนะครับหลายคนอาจจะสงสัยเนาะว่ามันจะระบุยังไงซึ่งในใบสมัครนะครับเขาจะมีให้กรอกในส่วนของกิจกรรมว่าเคยทำกิจกรรมอะไรมาบ้างแล้วก็ เป็นของหน่วยงานไหนปีพุทธศักราชไหนอะไรเงี้ยครับซึ่งแน่นอนว่านอกจากเราเนี่ยจะกรอกข้อมูลของตนเองนะด้วยความสัตย์จริงแล้วเนี่ยก็ต้องมีการรับรองจากบุคคลที่น่าเชื่อถือด้วยนะครับเช่นในเรื่องของ เอกสารเกี่ยวกับการที่เราจะระบุว่าเราเป็นนักเรียนยากจนเนี่ยก็ต้องผ่านการรับรองจากทางโรงเรียนทางครอบครัวแล้วก็รัฐในตำบลด้วยรวมไปถึงความประพฤติเช่นเดียวกันนะครับก็ต้องผ่านการรับรองจากทางโรงเรียนด้วยเช่นกัน ในเรื่องของเกณฑ์คะแนนที่ใช้นะครับพวก GAT PAT O-NET 9วิชาสามัญอะไรอย่างเงี้ย จากคุณสมบัติหรือว่าเกณฑ์รับสมัครนะครับที่พูดไปในหัวข้อเมื่อกี้เนาะจะเห็นได้ว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นเรื่องของความประพฤติแล้วก็เรื่องของกิจกรรมใช่ไหมดังนั้นเนี่ยโครงการครูรักถิ่นนะครับจะเปิดเฉพาะรอบ1หรือว่ารอบ portfolio เท่านั้นในทั้งหมด5รอบนะครับจะเปิดเพียงแค่รอบเดียวแล้วก็อาจจะมีการสอบวัดแววความเป็นครูก็แล้วแต่สถาบันการศึกษานั้นๆนะครับหรือว่าแล้วแต่โครงการในปีการศึกษานั้นๆเนาะซึ่งเมื่อผ่านการคัดเลือกในรอบแรกแล้วเนี่ยก็ต้องไปสัมภาษณ์เหมือนปกติครับ ต่อไปจะเป็นเงื่อนไขการรับทุนเนาะก็คือเราเนี่ยผ่านการคัดเลือกผ่านการสัมภาษณ์ได้เข้าไปเรียนเสร็จปุ๊บเรานะครับจะต้องไปบรรจุในโรงเรียนพื้นที่ห่างไกลในระดับตำบลของตัวเองเนี่ยไม่ต่ำกว่า6ปี หมายความว่าต้องทำงานเป็นครูอยู่ที่โรงเรียนนั้นเนี่ยไม่ต่ำกว่า 6 ปี ถึงจะมีสิทธิ์ย้าย มีสิทธิ์โอน มีสิทธิ์ลาออก หรือมีสิทธิ์อะไรก็ตามนะครับ ซึ่งในระหว่างเนี้ยรวมตั้งแต่ตอนเรียนด้วยนะ ถ้าคุณเรียนไม่จบ ไม่ขอรับทุน สอนไม่ครบ 6 ปีอะไรเงี้ยนะครับ ก็แน่นอนนะครับว่าต้องเสียค่าใช้จ่ายก็คือชดใช้ทุนการศึกษาที่คุณได้รับไปนะครับจำนวนเงินที่จะต้องชดใช้เนี่ยก็จะลดตามเวลางานที่คุณได้ทำไป สมมติว่าคุณเนี่ยเรียนเสร็จปุ๊บไม่ใช้ทุนเลยนะครับ ยังไม่ได้ไปสอนสักปี ไม่สอนสักวินาทีเลยนะครับ ก็ต้องเสียเต็มจำนวน แต่ถ้าสมมติว่าคุณสอนไปแล้ว 3 ปี คุณก็อาจจะเสียครึ่งหนึ่งของจำนวนเต็มทั้งหมดไงมันแล้วแต่ว่าคุณเนี่ยได้ปฏิบัติหน้าที่ราชการเนี่ยไปนานเท่าไหร่แล้วนะครับ ถึงจะเอามาตัดลดทอนเนาะกับส่วนเงินที่ต้องชดใช้ไปนะครับ ซึ่งจำนวนเงินเต็มๆเนี่ยไม่สามารถบอกได้ว่าเท่าไหร่ เพราะมันอยู่ในสัญญาของผู้ขอรับทุนนะครับ คนที่สมัครเท่านั้นนะครับ ถึงจะรู้ว่าต้องเสียเงินเท่าไหร่เนาะ ซึ่งเชนก็มันไม่สมัครอะเชนก็ไม่รู้จะไปหาข้อมูลมาได้ยังไงนะครับ สิ่งที่ผู้ขอรับทุนนะครับหรือผู้รับทุนนั่นแหละจะได้รับนะครับ ก็คือเมื่อคนที่เป็นคุณเนี่ยเป็นนักเรียนทุนแล้วนะครับ คุณเข้าไปเรียนแล้วเนี่ยคุณจะได้รับอะไรบ้างนะครับ1นะครับคุณจะได้รับการพัฒนาศักยภาพนะครับตามหลักสูตรต่างๆเนาะ2นะครับจะเป็นการพัฒนาศักยภาพนะครับ ผ่านกิจกรรมเสริมคุณภาพนะครับของนักศึกษา ซึ่งกิจกรรมมีเยอะมากเลยนะที่เขาจะให้ผู้รับทุนนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตอ่านนะครับ ก็คือจะมีนะครับก็มีลงพื้นที่ร่วมกับชุมชนนะครับ เพิ่มความรู้ด้านภาษานะครับ เข้าร่วมเวทีวิชาการทั้งระดับชาติ และก็ระดับนานาชาตินะครับ แลกเปลี่ยนความรู้กับผู้รับทุนต่างสถาบัน มีโอกาสแลกเปลี่ยนกับสถาบัน แล้วก็สถาบันการศึกษาเนี่ยต่างประเทศด้วยนะครับ แล้วก็ได้รับการสนับสนุนนะครับ เพื่อทำกิจกรรมพัฒนาชุมชนในภูมิลำเนาของตนเอง 3นะครับจะได้รับเงินสนับสนุนเฉลี่ยนะครับ ทุนละ 160,000 บาทต่อปีครับนะครับ ซึ่งทุนเนี่ย 160,000 บาทต่อปีเนี่ยประกอบไปด้วยนะครับ 1 ค่าธรรมเนียมการศึกษานะ ค่าธรรมเนียมการศึกษาเนี่ยเขาจะมีให้นะครับ 40,000 บาทต่อปี ค่าที่พักนะครับ 2,000 บาทต่อเดือน ค่าครองชีพ 6,000 บาทต่อเดือน แล้วก็ค่าหนังสืออุปกรณ์นะครับหนังสือตำราอุปกรณ์การเรียนที่จำเป็นอย่างเงี้ย 2,000 บาทต่อเดือนครับ รวมทั้งหมดนะครับเป็น 160,000 บาทต่อปีอย่างที่กล่าวไว้ครับ สุดท้ายแล้วนะครับ ก็สิ่งที่เชนอยากจะบอกก็คือสิ่งที่พูดมาทั้งหมดนะครับ มันเป็นข้อมูลในปี 2563 หรือว่าข้อมูลของรุ่นที่ 1 เนาะทีนี้รายละเอียดต่างๆเนี่ยมันสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้ เช่น วันรับสมัครนะครับ หรือว่าโรงเรียนที่ผ่านการพิจารณา โดยไปถึงว่าสถาบันที่เปิดนะครับ หรือว่าหลักสูตรอะไรเงี้ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ ดังนั้นเนี่ยถ้าใครสนใจโครงการนี้จริงๆนะครับเชนก็อยากให้ติดตามข่าวสารเยอะๆนะครับ เชนอาจจะไม่สามารถที่จะมาอัปเดตให้เราทันได้นะครับ อย่างที่ทุกคนทราบกัน แต่ในส่วนของเรื่องของคุณสมบัตินะครับของผู้ขอรับทุนเนี่ยฉันรู้สึกว่ามันไม่น่าจะเปลี่ยนแปลงแล้วแหละเนาะก็น่าจะยึดตามนี้ ดังนั้นเนี่ยใครที่พอมีเวลาเตรียมตัวนะครับ ก็ไม่อยากให้พลาดกันนะครับ รวมไปถึงว่าเอกสารต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประกาศต่างๆ บัญชีรายชื่อของโรงเรียนนะครับ หลักสูตร รวมไปถึงนะครับใบรับสมัครนะครับ ใบขอรับรองเนาะอะไรต่างๆเนี่ยที่เกี่ยวกับที่พูดมาทั้งหมดนะครับ อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยสามารถที่จะติดตามได้ที่ข้างล่างเลยนะครับเจนจะแปะลิงก์ไว้ให้เนาะใครที่สนใจอยากศึกษาเพิ่มเติมหรือว่าฟังที่เชนพูดแล้วไม่เข้าใจหรือว่าอะไรไม่ยังไงเงี้ยครับก็สามารถที่จะไปศึกษาเพิ่มเติมได้ด้วยตนเองนะครับ ก็อย่างที่พูดตอนเปิดคลิปนะครับฉันอยากให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันประชาสัมพันธ์จริงๆ เพราะว่ากลุ่มเป้าหมายเนี่ยด้วยความที่เขาเป็นนักเรียนยากจนเนาะเป็นนักเรียนขาดแคลนอยู่ในพื้นที่ที่ห่างไกลเนี่ยก็จะไม่มีสื่อโซเชียลที่จะได้มารู้จักกับโครงการพวกนี้ ซึ่งข้อมูลที่เชนพูดในวันนี้นะครับก็เชนเนี่ยได้ค้นหาเองสืบค้นเองแล้วก็สรุปความเองนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้นะครับซึ่งหากใครเนี่ยที่มีข้อสงสัยเพิ่มเติมนะครับหรือข้อคำถามเนี่ยก็สามารถที่จะคอมเมนต์ถามได้ใต้คลิปเลยนะครับเชนก็จะพยายามหาคำตอบมาตอบให้ได้เนาะพยายามนะครับทุกคนไม่ต้องกลัวนะครับสำหรับวันนี้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับเราเห็นว่ามันมีประโยชน์มีสาระนะครับก็อยากให้ช่วยนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเชนด้วยก็จะดีมากๆนะครับเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆเนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ